เียดย่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมัศจรรย์อยู่ที่ไร่ทิพเกศรหมู่5ครับบ้านห้างยวนตำบลห้วยยางอําเภอแกรงจังหวัดระยองที่นี่ครับทราบข่าวมาว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เธอปลูกทุเรียนหลากสายพันธุ์ถึง34สายพันธุ์ด้วยกันและเป็นทั้งตั้งแต่เรียกว่าหมอนทองยันของเก่าของใหม่รวมกันเธอกำลังทำเป็น เชิงเกษตรนะครับเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วเมื่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี่ก็หมายความว่าคนก็ต้องแห่แหนกันมาดูว่าเธอทําอย่างไรในระบบของอินทรีย์มาทราบความจริงกันครับกับเจ้าของสวนแห่งนี้และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีสองท่านครับสวัสดีค่ะครับผมขอทราบนามเจ้าของสวนไร่ทิพย์แกษสวนแห่งนี้กันครับจุธาทิพย์คุ้มหอมค่ะมีชื่อเล่นไหมครับอ่าเขาเรียกกันว่าเจ๊พิดเจ๊พิษ ก็อีกท่านหนึ่งไปที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชญครับสวัสดีครับชื่อเจษศรพรคืนดีครับชื่อเด่นชิกัสกครับผมครับพี่กั๊กครับทาไมถึงนําผมมายังไร่ทิพย์แกสอนแห่งนี้ครับก็เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วผมได้เอากุหูมหัหจัรสจนะฮะเอามาให้เจพิษใช้ครับก็เจพิษก็ซื้อไว้หนึ่งลังทดลองใช้รู้สึกว่าประมาณผ่านไป2องึสามเดือนดอกเขาออกเลยประมาณนี้ดอกออกพอดอกออกปุ๊บเจพิ์ก็หมดสินค้าก็สั่งมาเรื่อย สั่งมาตลอดเลยประมาณนี้ก็ก็ติดตามมาตลอดประมาณเกือบสี่ปีแล้วประมาณนี้ที่4ปีนี่ตอนนั้นใช้คู่นะตอนทุเรียนของเรานะี่มันอายุกี่ปีกี่เดือนกันครับก็ <c oughs> ทุเรียนทีไรทิพย์จะมีตั้งกับปลูกจ,จนตอนนี้ปัจจุบันนี้ถึง5ปี <c oughs> ค่ะครับอ๋อนี่ถึง5ปีตั้งแต่ปลูกแล้วเรามีทั้งหมดกี่ไร่ย,ยังไงครับเนี่ยตรงนี้สี่สิบไร่ค่ะสี่สิบไร่ทุเรียนที่เราลงไว้นี่ประมาณสองพันต้นค่ะสองพันต้นเราจะปลูกทีหน่อย อ๋อมีตั้งแต่1ปีถึง5ปีเลยนะครับเอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยก็แล้วกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่ผมเกิดไว้เมื่อกี้ว่า34สายพันธุ์เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมไม้ธรราเราถึงปลูกรวมกันหลายสายพันธุ์นี้แหละครับก็เราคิดว่าทุเรียนสมัยรุ่นพ่อเราอ่ะมันมีสายพันธุ์โบราณเยอะเราก็อยากจะอนุรักษ์ไว้แล้วเราเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร เราอยากให้ลูกหลานเนี่ยรู้จักกันนี่อีลวงนี่อีรีนี่กบชายน้ำสาวชมอะไรแบบนี้ค่ะว่ามันมีชื่อเก่าๆอย่างนั้นเลยค่ะโอ้ oh. กบแม่เท่าโอ้เยอะแยะเลยค่ะกบแม่เท <Metal. S 2> ่าด้วยค่ะเราปลูกไว้เราปลูกไว้ก็เรียกว่าอนุรักษ์พันธุ์สายเก่าไว้ด้วยค่ะและ<อ>้วพันธุ์รุ่นใหม่ๆที่เขาผสมมามีใหม่ๆ้ากไหมครับก็จันทบุรีหนึ่งถึงสิบค่ะอ๋อสิบสายพันธุ์เลยค่ะนี่เกิดจากการที่หน่วยงานราชการใช่ใช่ค่ะที่ศูนย์เพาะพันธุ์ของจันทบุรีค่ะเขาคิดค้นขึ้นมาค่ะ มี 10, อีกสิบสายพันธุ์โอ้ถ้ามาดูที่นี่ก็สามสิบสี่สายพันธุ์ทั้งเก่าทั้งใหม่ถูกไหมครับาการที่นําเอาของดีๆของแต่ละอย่างเนี่ยมารวมกันความโดดเด่นของแต่ละสายพันธุ์เอามารวมกันแล้วก็อยู่ที่นี่เลยถูกไหมครับเป็นการทั้งค้นพบรุ่นเดิมและรุ่นใหม่นํามาผสมผสานเอาแหละครับเมื่อใช้คู่หูนั่นครั้งแรกนะกับตอนนั้นทุเรียนเราตั้งแต่อายุหนึ่งปีอะไรต่างๆเพราะเปลี่ยนจากขนุนมาถูกไหมครับเราใช้ครั้งนั้นอะ แล้วเราเห็นอะไรของความเปลี่ยนแปลงของของต้นทุเรียนจากที่เราเคยเห็นบนรรพบุรุษเราปลูกมาคือว่าพิษเป็นคนแบบว่าอยากทําอะไรที่มันลดต้นทุนเราเห็นเพื่อนฝูงที่เขาทำทุเรียนกันเขาใช้สารเคมีเยอะต้นทุนเขาสูงจัดแล้วก็ฉีดยาตลอดก็เลยหันกลับมาคิดว่าเราจะทำแบบภูมิปัญ,ญญาชาวบ้านที่เราได้จากพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กแล้วก็จะมาผสมผสานกับอินทรีย์รวมทั้งก็พอดีคูหูเนี่ยก็เ,เป็นออแกนิก ก็คิดว่าต่อไปเนี่ยไลทิปเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนจากอินทรีย์เป็นออร์แกนิกค่ะนโย,ยบายของเราฟาร์มคิดของเรานะคะ oh. เพราะฉะนั้นเวลาคนที่เข้ามาเที่ยวทุกทุกคนเนี่ยจะไม่มีอันตรายจากสารเคมีเมื่อเป็นออร์แกนิกเท่ากับสูตรลมให้ใจเข้าเต็มปอดเต็มที่เลยค่ะแล้วที่สําคัญมาดูวิธีการทําแบบดั้งเดิมถูกไหมครับเนี่แหละครับผมก็เห็นว่า สิ่งที่เราพ่นครั้งแรกนะั้นเราใช้อัตราส่วนยังไงครับในการพ่นคู่หูมัสจันน่นอ่ะที่นี่จะใช้ถัง200ลิตรเราก็จะใช้พ่นใบเนี่ยเราจะใช้ 200cc บวกกับอ่เวอร์แพนที่เป็นผงสีดํา20ช้อ,น20ช,อ,น,อน20ช้อนเวอร์แพน20ช้อนฉีดใบฉีดใบผสมน้ํอ่า200ลิตร200ลิตรนะครับดังนั้นสูตรนี้เมื่อเราทําไปแล้วเนี่ยกี่วันครั้งครับก็แล้วแต่ทีไรทิพอะจะดูเฉพาะใบอ่อนครับ นะคะเราจะไหม่สองวันฉีดควันฉีดเหมือนสวนอื่นถ้าช่วงที่เป็นใบอ่อนเราจะฉีดสามครั้งสามครั้งห่างกันกี่วันดูลักษณะของใบค่ะอย่างน้อย,อยก็สิบห้าวันหรือเจ็ดวันสิบห้าวันเจ็ดวันดูว่าเขามีอะไรที่มันระบาดมั่งอาจารย์<อ>ถ้าเขามีอะไรระบาดเราก็จะฉีดทีหน่อยอ,อย่างก็ช่วงไรแดงเราก็จะทีหน่อยช่วง<อ>เพี้ยจะกระจันเราก็จะทีหน่อยแต่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องฉีดหมายความว่า,วาคู่หูนี่ลดปัญหาเรื่องของ ของแมลงเยอะลงไปด้วยค่ะอ๋อ oh, ครับแล้วก็ที่สําคัญครับหลังจากนั้น่ะเราเจ็ดวันสิบห้าวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะความเปลี่ยนแปลงทางใบมันเห็นอะไรบ้างครับหนึ่งเราไม่ต้องใช้ไอ้สารจับใบเพราะตัวนี้ก็มีแร่ธาตุสิบสามชนิดอยู่แล้วอ๋อ oh. พอแดดออกเนี่ยเขาจะมันเงาค่ะนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของใบะนะครับแล้วพวกพอมันกิ่งก้านสาขาแล้วครับตอเราใช้ไปแล้วมันม,มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับก็มันจะโตเรว็วพอเราฟาดไปตรงไหนปั๊บเนี่ยเขาจะโตเร็ว ผิดปกติเลยอาจารย์เห็นไหมคะมันเขาจะนูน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 ออกมาเลยอ่ะแล้วต้นเขาจะแตกลายแตกลายเห็นได้ชัดเลยค่ะอ๋อนี่ก็คือหมายความว่าต้นมีการขยายลําต้นมีการขยายกิ่งขยายกิ่งขยายลําต้นขยายค่ะมีอาการนูนออกมาให้เห็นชัดเลยนะว่าชัดเลยเกิดจากการเปลี่ยนแปลกก็หมายความว่าวิธีของเรานั้นฉีดไปทั้งที่ต้นด้วยที่กิ่งด้วยค่ะตอนที่เราฉีดลงดินเนี่ยนะครับ มันเราใช้อัตราส่วนยังไงครับสองเท่าของที่ฉีดทางใบค่ะอ๋อสองเท่าที่ฉีดทางใบเลยนะก็หมายความว่าไอ้เบอร์แพนกับไคโตัวซานเป็นสองเท่านะครับแต่น้ำสองร้อยลิตรเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเอาลงดินล่าอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับบนดินแล้วล่าเขาจะออกมาเยอะแล้วทุเรียนเขาจะแตกใบอ่อนดีอ๋อแตกใบอ่อนอีกค่ะแตกใบอ่อนเราสามารถกําหนดการแตกใบอ่อนของเขาให้พร้อมกันทั้งสวนได้ ถ้าใบอ่อนเราเราแตกทั้งสวนได้การทําดอกเราง่ายการดูแลรักษาเราง่ายทุกอย่างเราง่ายหมดอา้าวก็หมายความว่าขนาดนี้พอดีมันจะไปสู่ที่ดอกดอกมันเป็นยังไงอีกครับเมื่อเราทําอย่างกระบวนการนี้แล้วล่ะดอกของทุเรียนของเราเป็นยังไงกระบวนการนี้นะคะคือเราเอาสูตรฉีดลงดินฉีดท้องกิ่งเลยค่ะประมาณสามสี่ครั้งเขาก็จะออกดอกอ๋อฉีดใกล้ท้องกิ่งเองค่ะออกดอกแล้วดอกมันออกมาเป็นยังไงครับ ความสมบูรณ์ของดอกจํานวนคั่วยาวแล้วก็สวยงามเลยไม่ต้องไม่ต้องแต่งดอกเลยค่ะไม่ต้องแต่งดอกค่ะไอดอกที่มันจะยาวออกมาสวยค่ะคั้วมันจะยาว<อ>เหมือนอาจารย์มองทุเรียนขั่วยาวไหมคะเออยาวนะ,ะอันนี้ออกเป็นผลแล้วเนี่ยค่ะอ,อ้าวพอคั่วยาวออกมาพร้อมกันเยอะจํานวนมากเราไม่ต้องแต่งดอกแล้วปล่อยผลไว้ย,ยังไงครับทีเนี้ยคราวนี้เราจะเอาเอคั่วหูครับมาบมาผสมสูตร สุดที่ทําใบน่ะฉีดเข้าตัวลูก oh. ตัง้งแต่เล็กๆเลยฉีดเรื่อยฉีดไปเรื่อยอ่ค่ะครับเขาก็ oh. จะโตเร็วขยายเร็วผิวสวยครับนี่ต้นที่เราเห็นนี่มันอายุกี่ปีครับ่าต้นนั้นประมาณ5ปีค่ะ5ปีแล้วที่นี่นะครับผมก็มาทราบว่าในท้องถิ่นแห่งนี้การที่ที่ทุเรียนของเราเนี่ยบางทีเนี่ยการออกก่อนออกหลังมันก็เป็นผลเนี่ยใช่ค่ะมันผมก็ได้ทราบข่าวมาจากพี่กั๊กว่าที่นี่เนี่ย นะครับมันมีการออกก่อนออกหลังใหญ่ครับช่วยอธิบายตัวนั้นหน่อยก็<ะ>ปีนี้ทดลองทำธรรมดาปกติจะเป็นรุ่นหลาดสุดจะเป็นลูกเท่านี้เลยค่ะอาจารย์เท่าขวดโคกโอ๋อขวดโคกเลยนะแต่ปีนี้เราตัดขายไปแล้วค่ะอ๋อเหรอฮะค่ะทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับผมอยากถามว่าที่สวนของเจ๊พิษท่านเนี่ยทำไมมันถึงปีนี้มันมาออกก่อนออก อะไรเนี่ยหลังยังไงมันมีผลยังไงกับเกษตรกรครับพี่กะครับครับก็ปกติเราอำเภอแกงของเราจะมีทุเรียนทําสาร,ค,รคือจะต้องเขาจะต้องตัดเป็นมีดแรกแต่สวนไร่ทิ่เกสรเนี่ยไม่ได้ทําสาร,รพอเราใช้กูหูเพราะว่าเจ้าทิ่เกลเข้าใจในระบบของทุเรียนว่าทําใบเร็วนะฮะอดน้ําเร็วงดน้ําเร็วแล้วเราฉีดเปิดตาดอกเขาทําถูกสูตรมากเลยอของเขาออกพร้อมกับทุเรียนที่เขาทําสารทั่ว,วไป ส่วนนี้ครับคือมันได้เปรียบส่วนอื่นตรงที่ว่าเขาใช้คู่หูและเขาเข้าใจขัวบนนการผลิตของของทุเรียน<อ>เขาเลยทําพร้อมกับทุเรียนที่ทาสาร<อ>สน,นี่ครับนี่ก็ถือว่าด้วยประสบการณ์ของเธอนะครับตั้งแต่วัยเด็กคุกเคีกับการปลูกสวนทุเรียนมาเธอก็บอกเนี่แหละครับภูมิปัญญาท้องถิน่นผสมกับเรียกว่าเทคโนโลยียุค,คใหม่ที่มาใช้กับใบกับกิ่งกับต้นแล้วเธอก็บอกว่าสวนของเธอแม้จะเพิ่ง5ปีเพราะว่าเปลี่ยนจาก ขนุนนะครับมาเป็นทุเรียนหลากสายพันธุ์ถึง34สายพันธุ์เป็นทุเรียนเก่าทุเรียนใหม่นะครับตั้งแต่ทุเรียนสายพันธุ์แม่ท่งแม่เท่าไล่มานะครับกบใจน้ํานกกระจิบนกกระจาบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเธอเป็นแหล่งรวบรวมสายพันธุ์แล้วเธอก็มีภูมิปัญญาชาวบ้านนํามาบอกกันทั้งเคล็ดลับแบบเดิมและความเพิ่มเติมคือความทันสมัยของเทคโนโลยีเข้าไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจเพราะว่านี่คือภูมิปัญญา ที่ตั้งใจนะครับก่อร่างสร้างเนื้อมาด้วยภูมิปัญญาแห่งการเกษตรที่สําคัญครับเธอก็ได้พลิกชีวิตมาใช้นะครับคู่หูมหัศจรรย์น,นะครับเมื่อ3-4ปีที่แล้ว<ฆ>โดยพิกักดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืน้านเกษตรที่กําลังจะทําการเกษตรแบบอินทรีย์แบบเราเนี่ยนะครับแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะบอกคู่หูมหัศจรรย์ให้กับเพื่อนพ้องบอกเชิญบอกได้เลยครับก็ <c oughs> ใช้มาสี่ปีแล้วปีนี้จะเข้าปีที่ห้าแล้วก็ดีจริงๆค่ะแล้วก็จะใช้ตลอดไปแล้วก็สามารถแนะนำชาวสวนที่มาเที่ยวไร่ชิปหรือมาดูการทำแบบง่ายๆให้ใช้ด้วยค่ะโอ้โชัดเจนนะครับส่วนที่รปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ,รบของคู่หูประจันเนี่ยที่ปรึกษามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องนองพี่แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะทำอย่างไรถึงจะลดต้นทุนด้วยนะครับซื้อของลดต้นทุนแล้วและยังได้อะไรเพิ่มเติมกลับมาอีกครับเรียนเช่นครับ ครับจริงๆแล้วการผลิตทุเรียนเนี่ยมันไม่จาเป็นจะต้องลงทุนเยอะ3ามสี่แสนบาทก่อนหน้านั้นที่เดพิทเขาเขาได้ลงทุนไปแต่พอมาใช้คู่หูมาตรจัน์ซึ่งราคาของเราอยู่ประมาณกลางฮะเดือนหนึ่งก็ใช้ลงทุนแค่3ามสี่พันบาทก็ถือว่าลดต้นทุนได้เยอะก็กำลังจะบอกชาวสวนว่าถ้าทุเรียนราคามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคามันจะลงอย่างเงี้ยนะฮะเราหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ราคามันไม่แพงเกินไป แล้วคุณภาพก็ถือว่ารับซองเหมือนกันประมาณนี้ก็ถือว่าใช้กูหูพระอาจารย์มาก็ติดลูกดีออกพร้อมทาสารเลยแล้วก็ทุเรียนไม่ตายได้ราคาดีเลยครับของจิเพ็นะฮะก็ถือว่ากูหูพระอาจารย์เราก็ประสบความสำเร็จในในสวนของไอทิพย์เกษรก็อยากให้ทุกคนถ้าใดทดลองเอาไปลองใช้ดูครับผมครับนั่นคือพลังอันหนึ่งครับที่เรียกกันว่าพลังการเคลื่อนไหวทางการเกษตรทําให้เกษตรแบบเชิงนิเวศนะครับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างนี้ จะเป็นที่นิยมต้องตาต้องใจผู้มาเที่ยวมาผ่อนคลายมานอนในไร่ที่ยเกษรแห่งนี้ก็จะรู้ว่าที่นี่นะครับแบบอิ see, นทรีย์ล้วนๆที่สําคัญครับ เขาใช้คูหูมิัศจรรย์และประสบความสําเร็จว่าดูแลมา3ปีกว่าๆนะครับ mm hmm. เธอนั้นให้ความสําคัญว่านี่คือเทคโนโลยีร่วมกับภูมิปัญญาของเธอที่สั่งสมมามาร่วมกันผสมผสานจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็จะบอกต่อว่านี่คือความเปลี่ยนแปลงทางด้านการเกษตรและความยั่งยืนด้านการเกษตรของโลกใบนี้ครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ mm hmm. ที่ได้ให้ความรู้ ผลิตภัณฑ์คู่ของสัศจรรัร์ผมมิสเตอร์เกษตร,ร,รย่งยินจะติดตามและไปดูว่าท่านนั้นกําลังทําอินทรีย์กันอย่างเข้มแข็งเพื่อความยั่งยืนของโลกนี้ด้วยความขอบคุณเราทั้ง3ามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับดีค่ะ